สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 1.17 ใน EP ที่ 8 กันต่อนะคะ ก็โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเอาชีวิตรอดกันต่อเลยจ้าไฮ้นี่พี่เคนจะไปไหนกันต่อ
หาวันเนี้ยเหรอเราไปบุกถ้ำแมงมุมกันดีกว่าพี่เคนน่ะเห็นมันมีเหมืองรถไฟล้างอยู่ด้วยนะน่าจะมีสมบัติให้เราโกยเต็มเลย
อ๋อวันนี้จะไปจริงเหรอ ก่อนอื่นถ้าจะไปเดี๋ยวไปทำกรอบรูปกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาคราฟกรอบรูปกันก่อนนะคะ เพราะว่าใน 1.17 เนี่ยมันจะมีกรอบรูปเรืองแสงนะคะ ต้องใช้หมึกเรืองแสงนะคะ เข้ามาคราฟเนาะ เดี๋ยวเราจะทำกรอบรูปธรรมดาก่อนนะคะ ก็จะใช้พวกหนังสัตว์กับ stick เนาะ ทำแค่ 16 อันก่อนแล้วกันนะคะไปเคน
เฮ้ยอ้อมแล้วทำไมต้องมาทำอะไรตอนมืดๆเนี่ย
เอาว่าอยากรู้ว่าบรรยากาศตอนกลางคืนน่ะ เวลาเราทำกรอบรูปเนี่ยมันจะสะท้อนแสงแค่ไหนอะ
นั่นไงบรรยากาศตอนกลางคืนน่ะโรแมนติกไหมน่ะ creeper มา <laughs> ไปเร็ว
เฮ้ยมันเรืองแสงนะ
โอ้
เดี๋ยว
ยอ้อมไปเลย
เราไปที่ฟาร์มปลาหมึกเรืองแสงของเรากันก่อนเราต้องไปเอาหมึกเรืองแสงมาก่อนนะ
เดี๋ยวพี่เคนรอตรงนี้ไว้ให้
รอแป๊บนึงพี่เคนอดทนไว้
อ้อมเร็วเข้ามันตามมาแล้ว
โอ้ยอย่าเพิ่งกดดันดิ <laughs> รีบเปิดอยู่นะ <laughs> โอเคได้หมึกเรืองแสงมาละ เดี๋ยวเขาไปคับของกันต่อกันเนาะ ไปเลยไปเร็วไปที่ฟาร์มแกะของเรากันก่อนเร็ว
เร็วอะไรล่ะลากไปทิ้งอยู่อ๋อช่วยด้วยครับ
<laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่ฟาร์มแกะนะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาคราฟของกันต่อเนาะ เราก็จะใส่กรอบรูปนะคะ กับหมึกเรืองแสงไปค่ะ เราจะได้เป็น Glow Item Frame มานะคะ เอาล่ะ แล้วก็เอาไปติดที่ตรงนี้ เพราะว่าเราต้องการดูซิว่ามันเรืองแสงหรือเปล่านะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตายนะเมื่อกี้
ก่อนอื่นต้องใส่พวกบล็อกแบบบล็อกขนแกะเข้าไปตกแต่งก่อนเนาะ ฟึบแบบนี้นะ เฮ้ย มันก็สวยดีนะพี่เคมาดูดิ
ไหนไหนไหนกำลังไปกำลังไป
เฮ้ย กรอบรูปมันเรืองแสงได้นะ ดูดิ หมึกเรืองแสงก็มีประโยชน์แบบนี้นี่แหละ
โอ้โหอะไรจะฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวขนาดนี้
แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนมากที่สุดนะ เฮ้ยระวังข้างหลังด้วยนะ creeper มาเนี่ยมันบึ้มเลยนะ <laughs> เดี๋ยวของพังนะ
โอ้ยมันสว่างดีจังเลยเนาะ
โอเคเราก็จะวางให้ครบทุกสีนะคะ
ไม่เป็นไรไงถ้าพังก็ให้อ้อมซ่อม <laughs>
ตอนเช้ามันก็เห็นเป็นเรืองแสงนะ แต่ว่าแบบเปิด Optifine แล้วแบบมันไม่ค่อยจะเห็นไง เฮ้ย เดี๋ยวกันแป๊บนึงพี่เคน เฮ้ย เราจะไปกันต่อเลยป้าหรือว่าเราจะรอให้เช้ากันอะ
เฮ้ยไปตอนกลางคืนนี่แหละได้ช่วยๆพี่เคนชอบแสงของทอสจังเลยอ่ะ
อ๋อกลัวไม่ตายใช่เปล่า
<laughs> ได้ระทึกด้วยไง
อาจจะไม่รอดกลับมาก็ได้นะ ถ้าเราไปกลางคืนกันน่ะ <laughs> โอเค ครบ 16 สีแล้วล่ะ เป็นไงพี่เคนสะท้อนแสงเปล่า
โอ้โหสุดยอดอย่างนี้เราก็รู้แล้วสิว่ากล่องไหนเป็นสีอะไรอ่ะ
เฮ้ย มันยังเรืองแสงอีกนะ โอเคค่ะ เราก็ทำกรอบรูปเรืองแสงไว้แค่นี้กันเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เราเกือบลืมไป เดี๋ยวเราก็จะเอาบล็อกขนแกะสีน้ำตาลนะคะ เข้าไปขายให้กับพ่อค้ารูมกันก่อนเนาะ มาเลยพ่อค้าขนแกะ นี่ไง พ่อค้ารูม <laughs> เฮ้ย ตัวไหนเนี่ย อ๋อ คนนี้ป่ะเนี่ย เฮ้ย คนนี้เขารับซื้อสีดำนี่นะยังมีไม่เยอะ ไหนดูดิ แล้วคนนี้ล่ะ คนที่ใส่หมวก โอเค คนนี้นะคะ รับซื้อสีน้ำตาลค่ะ เราก็จะลองขายเนาะ เฮ้ย ดูดิ ได้ขนแกะมาฟรีๆเลยนะ
เป็นไงได้มากี่แสนน่ะ
ให้1 เม็ด
<laughs> เราทำฟาร์มบัลเริ่มเพื่อ1 เม็ดเนี่ยนะ
ไปกันเลยปะ
เป็นลมแปลบ
เอาโกเลมไปด้วยไหม
ไปคุณโกเริ่มไปเที่ยวกันดีกว่าเดี๋ยวพี่เคนพาไปเที่ยวสนุกสนุกนะ
โกเลมบอกว่าขอฉันอยู่ปกป้องชาวบ้านเถอะ <laughs> ตามลงพี่เคนเร็วเข้า
มาแล้วมาแล้วนี่ไงถ้ำเดิมของเรา
มันมากันเต็มแล้ว
โอ้ยถ้ำนี้เจ๋งจุง
<laughs> เดี๋ยวจะไม่รอดนะ
อยู่ใกล้บ้านด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปหาเหมืองรถไฟเก่านะคะอ๋อเราจะไปเก็บรางรถไฟมาด้วยเนาะ
รอด้วยดีรอด้วยดู
เฮ้ยพี่เคนน้ำใสจุงเบย
โอ้โหใส่จนแทบไม่เห็นเลย <laughs> เฮ้ยนั่นไงซอมบี้มา
ระวัง creeper นะ โอ้โหแถวนี้มืดจังเลยอ่ะเฮ้ยพี่เคนปักทอสกันเร็ว
เฮ้ยอ้อมระวังข้างหลัง
อะไรอ่ะ
โอ้ตกใจว่ะอุ้ยเกือบตายเลย
เฮ้ย creeper เหรอ
ดีนะพี่เคนมีน้ำอ่ะ
เฮ้ยพี่เคน
อ้อมเป็นไงมั่งอ่ะ
หันไม่ทันอ่ะอ๋อพี่เคนเราจะมาเก็บหินงอกหินย้อยกันด้วยนะ
เอาเลยเอาเลย
มันเอาไปทำลาวาได้
หาจริงดิโอ้ต้องลองแล้ว
เฮ้ยเขาจะตายอยู่แล้ว
แม่เสียดายไม่ตาย
<laughs> ดูดิเลือดเขาเหลือขีดกว่าเองอ่ะ <laughs> เฮ้ยไม่น่ารอดเดี๋ยวต้องกินข้าวก่อนนะ
พี่เคนซ้ำใช่ไหมจะได้เกิดไวๆ
อ๋อไม่เป็นไรพี่เคนเราเกรงใจมากเลย <laughs> โอเคเราก็จะเก็บพวกบล็อกหินงอกหินย้อยไปด้วยนะคะเฮ้ยก็ได้มาเยอะอยู่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปปลูกเพิ่มทีหลังแถวนี้ก็ยังมีอยู่เนี่ยไหนๆเห็นแล้วก็เก็บซะเลยเนาะโอเคตรงนี้เคลียร์ละมีตรงไหนยังไม่เคลียร์อีกมีปัญหาบ้างพี่เคน
<laughs> เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครับ <laughs> ไปเราเข้าถ้ำแมงมุมกันดีกว่านี่ไงเหมืองรถไฟ
เฮ้ยเราจะเข้าถ้ำแมงมุมจริงๆเหรอ
ไว้วันหลังเรามาทำฟาร์มอัตโนมัติที่นี่นะจะได้มีใยแมงมุมใช้ตลอดชาติเลย
ก็ดีนะเผื่อเราจะได้ XP บ้างนะ
ไหนไปดูดีไปดูดี
เฮ้ย Optifine นี้มันเห็นเป็นช่องๆเลยอ่ะ
เนาะโอ้ยระวังนะ
โอ้ยกอง spawn skeleton เฮ้ยเราเจอแล้ว
มันไม่อยู่ใกล้แค่นี้เองเหรอ
โอ้ยเราจะมี bone meal ใช้กันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะนี่นะมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนนี่เลยนี่เลย
ระวังระวังพี่เคน เฮ้ยเฮ้ยใจร่มๆใจร่มๆไม่ต้องใจร้อน
เดี๋ยวปักแป๊บปักแป๊บ
ช่วยกันปักเร็ว
ปกป้องพี่เกณฑ์ด้วย
โอเคปักครบแล้วใช่ปะ
โอ้สิธนูปักก้นเลย
ในกล่องมีอะไรบ้างโอ้แอปเปิลทองโอเคก็ยังดีนะมีตั้งลูกนึงเนี่ย
คุ้มไหมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะเราได้มาทำฟาร์ม bone meal ได้ฮ่าฮ่าสุดยอด
หาไปเคนเดี๋ยวเราไปเก็บรางรถไฟกันต่อดีกว่าเฮ้ย
โอ้ยคุ้มนะตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไม่มีทองด้วยนี่มา
โอ้ยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเก็บทองไปด้วยนะไหนๆก็มาแล้วแหละ
โอ้สุดยอด
เราไปกันก่อนจะได้ไม่เสียเวลานะ
ไหนไปดูแยกนู้นที่แยกนู้นจะมีอะไรนะ
เดี๋ยวมันจะค่ำมืดกว่านี้โอเคเรามาเก็บรางรถไฟเก่ากันก่อนนะคะเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆป่ะเรืองแสง
โอ้ยปลาหมึกเรืองแสงโอ้ที่บ้านมีตั้งเยอะ
ปลาหมึกเรืองแสง
<laughs> มาเอาทำไมเนี่ย
อ้าวเห็นแล้วมันอดไม่ได้อะมันอยากเก็บอ่ะอ๋อนี่ไงเดี๋ยวเราเก็บกลับไปเฮ้ยมีโกเบอรี่ด้วยเหรอ
โอ้ยรถราง รถรางมีอะไรเนี่ย หาจริงดิอุ้ยของใหม่เหรอ
อ้าวเราไม่ได้อยู่ในถ้ำเหรอ
โอ้สุดยอดอยู่ในรางรถไฟนี่เอง
หรือว่าถ้ำมันยังไม่มาป่าเบอรี่ยังไม่มาใช่ปะ
เขายังอัพแพดไม่เสร็จมั้ง
เฮ้ยแต่ว่าเราได้ลูกโกเบอรี่ไปแล้วก็ไปปลูกได้นะ
โอ้สุดยอด
แค่ใช้ bone meal ปลูกอะมันก็เกิดแล้วนะโอเคเราจะเก็บของไปนิดหน่อยเฮ้ยเก็บรางรถไฟไปด้วย เอาละทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วเนาะเอาละพี่เคนเช้าแล้วเช้าวันใหม่แล้ว
เรารอดตายแล้ว เรื่องมันเศร้าเราขำ <laughs> นี่มันจะตายแล้วเมื่อกี้
ไม่รู้ว่ากี่วันกี่คืนแล้วนะเนี่ย
อยู่ดี creeper มันก็ระเบิดหน้าพี่เคนเฉยเลยอ่ะ
<laughs> นั่นไงบ้านเราเจอแล้วไปแล้ว
โอ้โห น้ำอ่ะเนี่ย
เฮ้ยขออาบน้ำแป๊บนึงนะไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วอ่ะ
ขาดอยู่อย่างเดียวนะ
<laughs> อะไรอ่ะ
ขาดเช้าๆเฉยๆอ่ะในชุดว่ายน้ำอ่ะ
เฮ้ยอยากมีสบู่อ่ะไม่มีสบู่กับแชมพูอ่ะ
เดี๋ยว <laughs> ไปอาบในห้องน้ำนู่นมาอาบอะไรในนี่
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าน้ำมันใสมากเลยดูดิ
ใสแจ๋วไม่เห็นปลาสักตัว
เหมาะกับการเลี้ยงน้องสลาแมนเดอร์น้ำเลยนะโอเคพี่เคนเดี๋ยวเราจะไปสร้างฟาร์มเบอร์รี่กันต่อเนาะจริงๆฟาร์มเบอร์รี่เนี่ยมันก็สร้างง่ายๆแบบนี้ก็ได้เนาะมันเป็นพืชประเภทเถาวัลย์นะคะเราก็จะโปะดินไว้ตรงนี้นี่โปะเป็นชั้นแบบนี้เลยคล้ายๆกับไม้ระแนงเนาะแบบนี้นะคะแล้วก็เอา glow berry เนี่ยเอาเข้าไปปลูกแบบนี้ได้เลยแต่ว่าต้องปลูกแบบห้อยๆนะคะห้อยแบบนี้เนาะโอเคเราจะขยายพันธุ์มันต่อนะคะต้องใช้ bone meal เนาะเราก็จะเอา bone meal นะคะยัดใส่แบบนี้ลงไปเลยนี่แล้วก็จะเกิด glow berry ขึ้นมา
โอ้เหมือนระบายตรงร้านอาหารญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
<laughs> นี่ไงขยายพันธุ์มันต่อนะโอ้เกิดรัวๆเลยอ่ะเฮ้ยเราจะมี glow berry กินกันแล้ว
โอ้ยสุดยอดพี่เคนไม่ต้องกินเบอร์รี่แล้วน้ำตาจะไหล
อ้าวกิน glow berry ไงเฮ้ยถ้ากินแล้วตัวมันเรืองแสงก็ดีอะดิ
เวลาจะกินเบอร์รี่สีแดงเนี่ยนะชอบกดไปโดนพื้นตลอดเลยอ่ะ
<laughs> เป็นกับดักใช่ปะเกิด damage ให้ตัวเองใช่ไหมต้องการทำลายตัวเองใช่ปะ
น่าดี
<laughs> โอเคเราก็สามารถที่แบบว่าต่อยอดนะคะให้มันยาวๆเป็นเถาวัลย์ได้ค่ะนี่แบบนี้
ว้าวสวยจุง
เราตกแต่งตรงนี้ไปเลยเนาะเดี๋ยวมันก็จะเกิดลูก glow berry ออกมานะคะแต่ว่ามันจะนานหน่อยเนาะแบบว่ากว่าจะเกิด glow berry อะค่ะมันต้องใช้เวลานิดนึงโอเคพี่เคนเดี๋ยวเราทำอีกด้านดีกว่านะนี่ไงผลิตออกมาเยอะๆ
เอ๊ะแต่วันนี้เราจะไม่จบแค่นี้หรอกเพราะว่า
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากทำฟาร์มแบบ auto อัตโนมัติก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะเกิดช้าหน่อยเนาะเราก็เตรียมของเอาไว้เรียบร้อยแล้วเราก็จะไป craft piston กันต่อเนาะเรายังไม่มี piston เลยนะคะก็ใส่เป็นบล็อกหิน cobblestone ลงไปนะคะแบบนี้เนาะฟึบนี่4ช่องด้วยกันนะคะแล้วก็ตามด้วยแท่งเหล็กค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ผง redstone ค่ะต่อไปก็จะเป็นบล็อกไม้นะคะไม้แผ่นอะไรก็ได้เนาะก็จะได้มาเป็น piston ค่ะเอาจะทำแค่ประมาณ8อันก็พอเนาะแต่ว่าเราทำเผื่อไว้สัก10อันนะคะเอาละแล้วก็ต่อไปค่ะวางพื้นนะคะก็จะประมาณ8บล็อกก็พอเนาะ
ต่อไปนี้พี่เคนขอตั้งชื่อให้
นี่นะคะ
channel แล้วว่าไม่ขี้เกียจไม่ทำเพราะเราจะทำฟาร์มอัตโนมัติทั้งหมดเลยเย้
โอ้ยไม่ไหวมั้ง
เอาไว้ยืนอู้ไง
<laughs> เดี๋ยวก่อนใจเย็น glow berry ไม่ค่อยเกิดนะมันอาจจะเกิดแบบว่าไม่เยอะเท่าที่ควรนะ
ไม่เป็นไรนะเปิดคอมทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนก็ได้
อ๋อเปิดจนคอมไหม้เลยอะ
ดูซิจะได้มากี่กอง
ไม่ไหวมั้งพี่เคนเขาว่าใส่ bone meal ง่ายกว่าเปล่า
น่าดิ
โอเคไม่เป็นไรเราจะลองทำดูกันเนาะเพราะว่ามันเป็น Survivor ใช่ไหมเราก็อยากจะลองทำพวกฟาร์ม auto ด้วยใช่ปะอันนี้นะคะเราจะทำเป็นขั้นบันไดค่ะเราแบบว่าจะได้เห็นของนะคะมันไหลตามน้ำมาเนาะอันนี้นะคะส่วนบล็อกหินเนี่ยเราจะทำเป็นต่อเป็นขั้นบันไดนะคะขั้นบันไดเนี่ยเราก็จะทำสักประมาณ 3-4 ขั้นด้วยกันเนาะโอเคเราจะใช้บล็อก amethyst นะคะในการตกแต่งขั้นบันไดเนาะโอเคไหมพี่เคนชอบปะ
โอ้สวยจุงดูสิฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวว่าแต่ว่าไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ให้น้ำไหลผ่านไง เก๋ๆเวลามันเดินบนบล็อก
จะทำน้ำตกก็ไม่บอก
amethyst น่ะพี่เคนได้ยินเสียงปะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
นั่นมันฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
ก็แบบคล้ายๆกับเสียงมันที่แบบเราตีแก้วเลยเนาะเหมือนเราเคาะแก้วอะเสียงมันจะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง <laughs> โอเคแล้วก็จะทำพวก hopper นะคะ กับกล่องดูดของเนาะเราก็จะวางกล่องไม้ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ขุดบล็อกดินเนาะเอาสักประมาณ3กล่องก็พอนะ เพราะว่าโกเบอรี่น่าจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใส่ hopper ลงไปแบบนี้ค่ะ2อันนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็อุดบล็อกดินลงไปค่ะ แบบนี้เนาะเอาล่ะที่เหลือก็ปักทอตรงนี้นะคะ
โอ้อ้อมเตรียมไว้ตั้ง3กล่องเลยเหรอโอ้โหน้อยของเยอะแน่ๆเลยสุดยอด
มันจะถึงกองนึงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กองนึงให้มันถึงกันเถอะ <laughs> เอ้ยเขาว่าเอาบัวมิวยักษ์เนี่ยได้ครบ3กล่องเลยนะ
<laughs> เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิเราต้องมีความหวัง
<laughs> แค่ไปทำฟาร์ม skeleton เองนะ
นี่ไงไปทำไอ้ฟาร์มที่เราเจอเมื่อกี้
หรือว่าจะทำฟาร์ม monster ก็ดีนะ โอเคเราก็จะต่อขั้นบันไดบล็อกหินขึ้นไปนะคะ แบบนี้เนาะปึ๊บแบบนี้ชิปโอเคค่อยทำฟาร์มต่อขึ้นไปอีกทีเนาะแล้วก็ต่อไปค่ะเราจะวางบล็อกกระจกต่อเลยนะเราจะต้องตกแต่งข้างนอกด้วยบล็อกกระจกนะคะ จะได้เห็นเวลาโกเบอรี่มันเกิดนะ โอเคเราก็จะต่อไปแบบนี้ฟึบโอเค แล้วก็ต่อไปยาวๆมาเลยแบบนี้นะคะ นี่ให้ยาวไปแบบนี้ เดี๋ยวกันนะฟาร์มเบอร์รี่ของเราในวันนี้มันจะทำเป็นเถาวัลย์ยาวๆนิดนึงนะคะ จริงๆอ่ะถ้าเกิดแบบว่าใครอยากทำฟาร์มเบอร์รี่แบบ auto เนี่ยเราก็ทำฟาร์มสั้นๆก็ได้เนาะมันจะได้ตัดทีๆนะคะ แต่ว่าเราต้องการนานๆตัดทีเนาะโอเคค่ะ อันนี้ก็จะต่อมาด้านหลังนะคะวางไว้แบบนี้เพื่อจะต่อสายไฟทีหลังเนาะเราก็จะวางบล็อกหินลงไปก่อนนะคะ1บล็อกก่อนเนาะ1ชั้นนะคะ เอาล่ะอาจจะได้ทีแล้วแหละแล้วก็ต่อขึ้นมาแบบนี้ฮึบแบบนี้ค่ะ
โอ้เป็นบันไดหน้าบ้านที่สวยจุง
โอเคเราก็ตอกกระจกนิดนึงนะคะ เอาล่ะตรงนี้ด้วย ตอกแบบสับหว่างกันขึ้นไประหว่างชั้นเนาะ เอาล่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ตอกเหมือนกัน อันนี้นะคะ เดี๋ยวกันแป๊บนึงนะ เราขอแก้แบบแป๊บนึงนะคะ เราก็จะตอกกระจกไปก่อนเนาะสำหรับชั้นนี้นะคะ
ไว้ทำอะไรอ่ะ
เอ้าใส่น้ำไง นี่พี่เคน เราจะบันเทิงแล้ว
ไหนดูดิทำอะไรได้เนี่ย
เราก็จะใส่น้ำลงไปแบบนี้ไง โอ้ย
โอ้โหไหลมาแล้ว
น้ำมันใสจุงเบย
ไหลลงมาข้างล่างเลยเหรอ
โอ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะ น้ำใสมากเลยอ่ะ เวลามันสะท้อนกระแดดอ่ะ
ไหลมาแล้วเอ้าไหลมาแล้วไหลมาแล้ว
ต้องลองโยนของดูเนาะว่าของมันไหลลงกล่องหรือเปล่านะ
อ๋ออย่าบอกนะว่าที่ทำมาตั้งนานเนี่ยนี่คือระบบเก็บของแค่นั้นเองเหรอ
ใช่ได้แล้วพี่เคนลองขึ้นไปโยนของดิ
โอ้โหไหนต้องลองสิ นี่เลยเดี๋ยวยังโยนเบอร์รี่ลงไปดีนี่สมมติถ้ามันตัดอัตโนมัติลงมานะมันก็จะลงไปฟลื้อแบบนี้โอ้โห ไหลเป็นรถไฟเหาะเลย
มันก็จะไหลแบบนี้ ไหลเป็นสไลเดอร์น้ำลงมาเลยเนาะ
อ๋อหอซ้ายขวาซ้ายขวา
<laughs> แล้วก็โดน hopper ดูดลงกล่องไปเลย
<laughs> สวยเวอร์
โอเคแต่ชีวิตจริงมันไม่ไหลขนาดนี้นะ
น่าดิ
มันเกิดทีละ2-3อันทีละอัน
ก็ทำให้มันสูงสัก200บล็อกไปเลยไง
โอ้โหชีวิตมันจะรันทดขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
แล้วชาติไหนมันจะตัดอะพี่เคน <laughs> รอกันยันแก่เลยนะกว่ามันจะตัดเนี่ย
น่าดีกว่าจะโตมา200บล็อกนะ
จริงๆเราทำสั้นๆก็ได้นะ แต่อันนี้เราต้องการแบบยาวๆใช่ไหมเราอยากเห็นเถาวัลย์เบอร์รี่ยาวๆนะคะ
แล้วก็อยากเห็นมันร่วงเยอะๆด้วย
เอามันจะร่วงเยอะปะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องดูกระดวงอ้อมนะ
มันแรนดอมเกิดนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันแรนดอมเกิดนะ
ที่แน่เมื่อเช้าพี่เคนเปิดกาชาได้ของดาวไปแล้วล่ะ
โอ้ยังเกลือเลยอ่ะน้ำปลา
<laughs> วันนี้เราคงไม่ได้ของดีๆแล้วเอาเลย
ต้องไปซื้อน้ำปลากินแล้วอ่ะ โอเค อีกข้างหนึ่งก็ต่อให้มันเสมอกันไปเลยเนาะ โอเค ขึ้นมาละสูงแค่นี้ก็พอนะ เอาสูงแค่นี้พอปะ
โอเคแล้ว
หรือว่าอยากได้สูงกว่านี้อีก
พอแล้วเดี๋ยวมันไม่ตัดสักที
เดี๋ยวมันก็ต้องแบบว่าชะโงกคอมองแล้วพี่เคนคอหักเลยนะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็ตกแต่งทั้งสองด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เอาละแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มวางอุปกรณ์แล้วล่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกะระยะแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะวางนั่งร้านนะคะ ให้มันยาวๆแบบนี้ก่อน เราจะได้เดินสะดวกสะดวกเนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะใส่ observer ค่ะ แล้วก็ต้องหันปุ่มสีแดงนะคะ ออกมาทางด้านหลังเนาะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆวางไปนะ แป๊บนึงนะ ขอเวลานอก <laughs> ใช
เอาไปเป็นเซ็นเซอร์มาข้างหน้าเนาะ เวลามันยาวถึง่ตรงนี้ก็ตัดชึบเลย
โอ้ยแต่ว่ามันจะยาวอะพี่เคน <laughs> ยังไงยังไงพวกเราก็รอได้ใช่เปล่า
ไม่เป็นไรรอได้
โอเคค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็จะทำฝาผนังข้างหลังเนาะ โอเค ปิดแบบนี้นี่แหละ แล้วก็เว้นไว้ช่องหนึ่งนะ
โอ้โหสวยจุงฟรุ้งฟริ้ง
โอเคเปล่าใช้ amethyst อย่างเยอะเลยเนี่ยวันหลังต้องไปเก็บมาเพิ่มอีกนะ
ไม่เป็นไรนะในถ้ำนั้นยังมีตั้งหลายอันแน่
แล้วก็เดี๋ยวปิดบล็อกกระจกกันนะ เดี๋ยวลืม <laughs> โอเค แล้วก็จะปิดบล็อกกระจกให้หมดเลยนะคะ
โอ้ยยังกับตู้ปลา
อ๋อ จริงดิ เลี้ยงสลาแมนเดอร์น้ำเลยปะ
วันหลังเราทำตู้ปลาสีนี้ดีกว่าเนาะ
เฮ้ย ก็ดีนะ เขาอยากเลี้ยงสลาแมนเดอร์น้ำอ่ะ แล้วก็ขยายพันธุ์มันด้วยอ่ะ แต่ว่าต้องไปตามจับหลายๆสีมาก่อนเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปก็ใส่ piston ลงไปเลยเนาะ เอาใส่ให้หมดเลย ก็ใส่ piston ลงไป8บล็อกด้วยกันนะคะ แล้วก็ที่เหลือค่ะ เราก็จะปิดกระจกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยทุบทีหลังนะคะ เอาล่ะ น่าจะเกือบเสร็จแล้วล่ะ อีกนิดนึง
โอ้สุดยอด
เอ้ย เราใช้เป็นบล็อกดินหรือว่าใช้เป็นหินงอกหินย้อยดีอะ
ฮะเป็นบล็อกดินก็ได้พี่เคนว่ามันก็โตไวเท่ากันนะแต่เมื่อกี้เท่าที่ลองดูอะหิ่งงอกหิ่งย้อยมันก็ไม่ได้โตเร็วกว่าสักเท่าไหร่เลยเนาะ
หรอ แต่ว่าสำหรับโกเบอรี่เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้ดินปลูกก็ได้นะ ใช้เป็นพวกบล็อกของหินงอกหินย้อยก็ปลูกก็ได้นะ แต่ว่าขอให้มันแบบว่าห้อยเป็นเถาวัลย์ก็พอ โอเค ตอนนี้ก็ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ เราก็ใส่เป็นบล็อกดินแทนก็แล้วกัน เพราะว่าบล็อกดินหาง่ายมากๆเลย โอเคเรียบร้อย เอาละพี่เคนรอแป๊บนึงนะ
ฮ่าเสร็จแล้วน้ำตาจะไหล
ยังไม่ได้วางระบบไฟเลยแป๊บนึง ต้องวางบล็อกหินรองตรงนี้ไว้ก่อน เอาละได้ละปึ๊บขึ้นไปดูแป๊บนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องโรยผง redstone นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นการต่อสายไฟนะคะ เอาละแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะยังไม่พอนะคะ มันต้องต่อชั้นขึ้นไปอีกอะ
อย่าตอบผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะอ้อมเดี๋ยวพังนะ
<laughs> เดี๋ยวไฟไม่ติดกระแสไฟฟ้าไม่เดินนะ
น่าดีเดี๋ยวให้มันอัตโนมือซะเลย
เดี๋ยวก็จะวางเป็นพวกแบบบล็อกหินลงไปอีกทีเนาะ เอาล่ะ แล้วก็โรยผง redstone ลงไปค่ะ เป็นสายไฟยาวๆแบบนี้เลย โอเคเกือบเสร็จละ เดี๋ยวต้องใช้บล็อกกระจกมาต่อเติมต่อเนาะ เราจะขอเล็งก่อนนะคะ เล็งว่าตรงนี้แน่นอน แล้วก็ระหว่างชั้นตรงนี้นะคะ เราจะวางเป็นบล็อกกระจกลงไปนะคะ แล้วค่อยต่อสายไฟขึ้นมาสับวางกันเนาะ แบบนี้นะคะ เราต่อขึ้นไปให้สูงๆกันเนาะ แล้วก็โอเค น่าจะพอดีแล้วแหละ เราก็จะทุบกระจกเลย โอเค ทุบสับวางแบบนี้นะคะ ฮึบ แบบนี้ โอเค แล้วก็ข้างบนด้วย
อ๋อแล้วก็สายไฟพาดขึ้นมาเหรอ
ใช่ เอาสายไฟวางพาดไปอ่ะ
โอ้สุดยอด
เราจะวางสับวางกันนะ โอเค เขาจะลองวางดูนะ ขอให้ไฟติดนะ
ไม่ติดกับบึ้มเลยนะ
<laughs> ถ้าไม่ติดนี่ต้องรื้อทำใหม่เลยนะ <laughs> โอเคค่อยๆวางเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เคนมันวางลำบากมันยังไม่ถึงอ่ะต้องขึ้นไปวางข้างบนอีกทีนึงอ่ะอึ๊บแบบนี้ฟึบโอเคสายไฟต่อกันแล้ว
โอ้สุดยอด
โอเคค่ะเราก็วางผง redstone เนี่ยให้สายไฟมันเชื่อมต่อกันนะคะโอเคพี่เคนเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันตัดหรือเปล่านะเอาล่ะด้านหลังก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับพวกกระแสไฟฟ้าของเราเนาะแล้วก็ตรงนี้ค่ะนี่เลยเราจะทุบกระจกเข้าไปดูกันเนาะตอนนี้นะคะเราต้องปลูกโกเบอรี่กันต่อแล้วนะโอเคเราจะต้องขึ้นไปปลูกข้างบนนะคะลำบากนิดหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าปลูกครั้งเนี่ยมันก็จะติดเลยเนาะเราก็จะปลูกโกเบอรี่แบบนี้ค่ะให้มันเป็นเถาวัลย์ห้อยลงมาแบบนี้เนาะ
โอ้สวยจุงเอามาดูข้างนอกดิ
ปึ๊บแบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ว้าว
มันจะเกิดแล้วใช่ปะ
จะเกิดแล้วมันจะเกิดแล้วเอามาลุ้นเร็วมาลุ้นเร็ว
เดี๋ยวได้แล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
อย่าลืมปิดประตูนะ
เดี๋ยวเขาต้องปิดก่อนเดี๋ยวเขาลืม <laughs> โอเคเรียบร้อยอ๋อนี่ไงแล้วตอนนี้ค่ะเราก็สร้างฟาร์มโกเบอรี่เสร็จแล้ว
โอ้สุดยอด
<laughs> แค่รอให้มันงอกแล้วก็แบบว่าเติบโตยาวลงมาเนาะ
สวยเวอร์เลยอ่ะ ตอนนี้ห้อง AFK ของเราก็เสร็จแล้วไปอ้อมเดี๋ยวเวลาไป tester กันแล้ว
เดี๋ยวเราไปเฝ้าดูมันนะว่ามันเมื่อไหร่มันจะโตให้ผลผลิตแล้วนะคะ
เอ้ยใครมาใครมา
<laughs> ไม่มีตีเฉยๆตีเอามัน
ถ้างั้นเดี๋ยวมานะอุ๊บแปลบ เมื่อกี้ชึบเลยไปดูดีได้มากี่อันน่ะ
อันนี้มันตัดแค่รอบเดียวนะ
ใช่แล้วผ่านไปกี่วันก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> โอเคเราไปดูผลผลิตดิโอ้นั่นไงมันตัดแล้วจริงๆด้วย
โอ้โหอ้อมเต็มกล่องเลย
โอเคค่ะเราก็ได้ผลผลิตโกเบอรี่เนี่ยมาตั้ง3อันเนาะ
ตั้ง3อันอุ้ยทำฟาร์มตั้งนานนี่มาดูนี่มาดูนี่นี่เดี๋ยวป๋าจะทำให้ดูนะอ้อมถ้าเราไปทำฟาร์มอัตโนมัติ
<laughs>
skeleton นะแล้วก็เอาโบบิลมายัดนี่เราก็จะมีกินตลอดชีวิตแล้ว
อย่างนี้แบบทันกินมากกว่าเนาะ
น่าดิ
อ๋อไม่งั้นก็หิวตายอ่ะรอจนหิวตาย
ไม่เป็นไรนะมาเปิดทิ้งไว้เนาะไม่แน่นะดวงดีๆอาจจะได้หลายอันก็ได้
โอเคค่ะแล้วก็เอาชีวิตรอดสร้างฟาร์มไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าใครชอบ Minecraft 1.17 แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์ กดแชร์กับใครกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย